ได้มาแล้วมีอะไรบ้าง Chilindo
อ่า Chilindo มาดูกันค่ะ วันนี้มีสิบชิ้นเลย นี่พัดลม ยู เอส บี ที่ใช้กับคอมใช่ไหม
จำเป็นทั้งนั้นแหละของอ่ะ <laughs> จำเป็นใช่
อันนี้อะไรเครื่องนวดหน้า ห้า in one
นะความสวยความงามทั้งที
ความสวยความงามทั้งนั้นเลย
ได้มากี่บาทอันนี้ได้มากี่บาท
ไหนนี่ราคาอยู่นี่ อันนี้อะไรหมวก
พี่
หมวก
อบไอ้
บอกราคา
อบไอน้ำเก้าสิบหกบาทโอ้ย
น้ำ ไดร์เป่า ผมค่ะ
เท่าไหร่ใบเตยบอกผมเท่าไหร่
เก้าสิบหกบาทเอง
ความสวยความงามล้วนๆค่ะ ไดร์เป่าผมค่ะ
ไดร์เป่าผมร้อยสามสิบสองบาท
กางเกง
กางเกงกระชับสัดส่วน
อีกแล้วค่ะ กางเกงกระชับสัดส่วน
กางเกงกระชับสัดส่วนแปดสิบเอ็ดบาท
เท่าไหร่
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ อยากรู้ อันนี้ไม่ได้ประมูลเลย
สร้อย
นาฬิกา
แว่นตา
<laughs> สร้อยเพชร
สี่สิบเอ็ดบาท
ดูดิเปิดดูดิเป็นไง
สี่
พี่ต้องแกะออกมาเลย
สี่สิบเอ็ดบาท
เออแกะมาเลยให้ดูเป็นชิ้นๆเอาโอ้
โอ้แก่ดี
แว่นตาลายไม้เนี่ย
เออสวยสวยสวยเข้ากับหน้า
เออ
เข้ากับชุดเลยอะ
เข้ากับชุด
เอ๊ะใส่เลย อุ้ยนี่อะไรอีกอะ พัดลม ยู เอส บี เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นาฬิกาดิจิตอล
เอออยากได้ แปดสิบเก้าบาทอันนี้ขอนะ
อันนี้อะไรเอ่ย ขาตั้งกล้องค่ะ ตั้งกล้องมือถืออะ
อ๋อ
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 อ่า อุ้ยเยอะค่ะ อุ้ยตาย
ขาตั้งสามสิบหกบาทนะคะ
อันนี้เพื่อนฝากมาให้ช่วยประมูลให้
พัดลม
พัดลมจิ๋ว
เก้าสิบเอ็ดบาท
พัดลมจิ๋ว
เก้าสิบเอ็ด
เราแกะจากกล่องได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยหม้อหม้อหม้อเล็ก
หม้อสองใบค่ะ
หม้อเล็กนะคะเล็ก
ร้อยสิบเจ็ดบาทสองใบ
อันนี้ร้อยสิบเจ็ดบาท
นี่เอาให้ลูกต้มมาม่า
<laughs> ว้าย นี่ทำไมอ่ะ อ๋อ ฝาอยู่นี่ เฮ้ย ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย
หม้อเล็กจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ Chilindo ประมูลมา
Chilindo
Chilindo ค่ะ
พี่แพรนี่ขอนะ
เปิดฝาหน่อย
อะไรนะบอก
ไอ้นี้ขอพัดลมไม่เอาแล้วเอาไอ้นี้แทน
เออน่ารักน่ารักชอบชอบ ต้มอะไรต้มมาม่า
ต้มมาม่า
เออ
ทำ ทำไข่ ไข่อะไรนะ
พี่แล้วไม่แกะพวกนี้เหรอแกะปะ
แกะแล้ว
พัดลมพัดลมแกะพัดลม
อ๋อ มีอย่างไหน อุ้ยหม้อ ฮะ อยู่อย่างนี้อ๋อ
อันนี้ไม่เอาละไม่ดูละเอาดูก็ได้
แกะพัดลมค่ะ นี่พัดลม ยู เอส บี
ไอ้พัดลมนี้กับพัดลมนี้ไม่เหมือนกันเหรอ
ยังไม่มี ไม่เหมือนนะนั่นพัดลมมือถือ นี่ ยู เอส บี อันนี้ยังไม่เคยมีใครประมูลมาเลย
พัดลม ยูเอส บี คือทำ
เอาไปเสียบกับอ่าโน้ตบุ๊ก
คอม
ใช่ แล้วมันก็เป่าเวลาเราเล่น นี่ มันก็จะหมุน อ๋อ มีมีสวิตช์เปิดปิดด้วย เอ้ยทำไมมัน
สมราคาค่ะ
ทำไมมันพลาสติกขนาดนี้นะคะ
สมราคา แก่นี่แก่นี่
อ่าอันนี้มีแล้ว
ทานมันต้องสามเอนี่
เอ้ามีอะไรด้วยนะพร มีฐานให้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ฐานชาร์จกับไอ้ที่ชาร์จซัมซุง ใช่
นี่ใช่ไหม
นวดชาร์จชาร์จยังไงชาร์จยังไง
ใส่ใส่เลยมาแล้วก็มันจะหมุน
อ่ะ อ่ะ หนาน อันนี้ อันนี้คนละไซส์กับของพี่หนานนะคะอันนี้ไซส์ ไซส์ M
หมุนละ
โอ้ยเย็นหนาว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 โอ้ย
นี่ไซส์ M ค่ะ อุ้ยอยากจะใส่ให้ดูเดี๋ยวนี้เลย
no no ห้าม นี่อันนี้อันนี้อันนี้ที่นวดหน้าที่ขัดหน้าที่ขัดหน้าใช่ไหม
นี่ใช่ใช่เลย อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้กี่บาทเนี่ย ทั้งหมดนี่เก้าร้อยกว่าบาทนะคะ
ก็คือถ้าเราไม่ซื้อเราชีวิตจะเป็นยังไง
นี่
เหมือนเดิม
ซื้อ
<laughs> ซื้อก็ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่
สวยขึ้น
ว่ายไม่มีฐาน
หยุดสองวันไปประมูลนี่มาเหรอ ฮะ
<laughs> ประมูลไว้ก่อนแล้ว
อ๋อ นึกว่าหยุดไปประมูล
อุ้ยมันอุ้ยมันแรงมันแรงอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าขัดรองเท้า หรือว่าขัดรองเท้า
มันขนาดนี้เลยอะค่ะ
มันมีหลายหัวค่ะมีห้าหัวค่ะห้าหัวอันนี้ไว้สำหรับทาครีมค่ะ
เฮ้ยนี่มันขัดอะไรเนี่ย
อันนี้นวดค่ะ
น่าจะขัดพวกพวกศอกพวกอะไรป่ะ
ใช่ใช่ขัดได้หมด
อันนี้มีหัวนี้ด้วย หัวนี้นุ่ม
มีหัวนี้มีค่ะอุ้ยนี่นี่สักสากทำอะไรนี่ ตะตุ่มเหรอคะ
<laughs>
นี่นุ่ม
อุ้ยนี่อะไรอีกนี่อะไรอีก
อันนั้นขอได้เปล่า
นาฬิกาดิจิตอล ไหนอะนะวะ
เนี่ย
อยากได้ ให้ให้พวกเด็กที่หอเพราะมันไม่มีนาฬิกาใช้
นี่คืออยากเดินผ่านกล้องเฉยๆ
ป้า
โอเค
สายชาร์จ
ของหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
วิธีการ